โอเคครับเริ่มนะครับเป็นที่ประมาณในตัววิดีโอไลฟ์นะครับนั่นอยู่ไปเราไม่ได้เราแล้วก็ทำเก็บชีวิตนะครับคือแต่ที่ให้กับเรื่องแล้วนะครับว่าคืออะไรแค่ทำงานที่ทำได้เรื่องมาบ้านกันนะครับเรื่องบ้านกันนะครับเรื่องบ้านกันนะครับว่าบ้านเราจริงไม่ได้เป็นดีใช่ไหมต้องมาว่าไม่ใช่ช่างเถอะต้องมาเราจะต้องมากันครับเราทำไมที่เรามีแล้วนะครับมาแล้วเรามีบ้านใช่ไหมครั้ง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 ที่ไหนดู คือผมไม่รู้ว่าไม่ใช่ครับช่างที่นะก็ประมาณประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับช่างเถอะมาใหม่ก่อนนะครับที่เราตั้งแต่พวกนี้เราใช้ในการบ้านนะครับก็ดูตัวอย่างเข้ามาครับอันนี้เราใช้นะครับพวกนี้ใช้เลยใช้แค่ขวานใช้ขวานครับนะครับพวกนี้ขวานครับอันนี้มันไม่สุดนะครับตอนนี้ผมตั้งว่าไม่อยากเชื่อนะครับแค่นั้นจริงไม่อยากคือตอนต่อไปไม่เป็นไรนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าใส่เป็นเป็นสองเป็นบ้านครับจริงนะครับบ้านเป็นยังไงนะนี่เสาเสาอยู่นี่ใช่ไหมเสาเสานี้เสาบ้านแล้วเราตั้งนี้นะครับเสาบ้านครับแล้วเสาตั้งตรงนี้เสาตั้งตรงนี้นะครับเสาตั้งตรงนี้ตั้งใหญ่ตั้งนี้ตั้งเสานี้นะครับที่ทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่นะแล้วก็ต่อไปทางนี้ใช่ไหมอันนี้ต้องมาครับ ตัวนะครับแล้วก็จะผมต้องบอกนะครับว่าเด็กตัวนี้เอาเลยนะครับได้แล้วนี้ มาก่อนนะครับมาได้แล้วมาเลยนะครับนี่ครับโซนโซนครับโซนครับไม่ไหลที่เราขึ้นนะครับแล้วเป็นโซนของโซนแรกคือเหมือนเป็นเรื่องว่าเป็นโซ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 นนะครับจริงๆโซนเนาะแล้วก็นี่คือเราเป็นอะไรมาครับนี่มันเป็นว่ามีเงินบ้านอะไรมาเรื่องพูดเรื่องอะไรมันไม่มานะครับก็คือนี่ครับก็มีใช้นี่มาครับแล้วคือเป็นมีที่บ้านได้ผมใช้โซนเป็นเสาสะพานครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่แล้วมีอะไรคานคานคานตัวนะครับเราคานนะครับผมจะได้มาเนี่ยเอาแล้วตัวออกนะครับอย่างนี้นะครับไอ้บ้านนี้เป็นบ้านนะครับไม่ใช่บ้านนะครับถ้าเป็นคนนี้บ้านอะไรเราไปว่าไหนครับบ้านตรงนี้ได้ไปนี้ครับนี่ก็นะครับนี้ก็เป็นห้องนี้นะครับนี่ก็เป็นนะครับก็นี่ก็เป็นบ้านใหญ่เลยนะครับเป็นห้องใช้เป็นหลักก็ใช้เป็นหลักนะครับนะ ก็นะครับก็นี้คือเราสร้าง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 บนเรื่องเรื่องบนไปนะครับสร้างบ้านสร้างสร้างประมาณนี้แค่ห้องเล่นนะครับเลยแล้วก็นี้นะครับเป็นห้องของนี้ห้องนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นให้ครับตรงนี้ก็ใช้เป็นโซนนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะสร้างเรียงบ้านนี้ไม่เป็นแบบไม่เป็นอะไรแต่ก็ใช้ใช้คือเราเป็นทำห้องแบบบ้านเรียงบ้านเรียงแบบไม่สมส่วนนะนี่คือในเขตของกระแดนะครับที่ป่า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 ชื้นนะครับไม่ใช่ป่าน้ำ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 นะครับแล้วใช้ที่เลยครับ อันนี้คือว่าจะเป็นโซนโซนเป็นโซนลงที่เป็นของนะครับเลยครับของที่มานะครับโซนใช้ใช้นะนะครับเป็นอันนี้ก็โซนของนี้ตั้งเรียงให้มันมาได้ไหมนะนี่อันนี้เป็นของตั้งเป็นโซนเป็นที่นั่งที่นั่งดูสองที่ใช้มาประมาณสามสามสามเออแล้วนี่ใช้นะเอาแต่ที่ครับเราไม่พอนะครับถ้าเป็นที่เราไม่ได้ที่เอออันนี้ก็ทำที่เรามาตามเราแยกออกแล้วครับที่เราแบบสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวไปตรงนี้ก็อยากจะมาเพื่อในเอาไปเอาไปเอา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 นะครับดีเสาเสาเลยครับนี่ก็ต้องดูต้องทำอะไรครับนะครับ อันนี้ก็เอาเอาไปไปนะครับ เสร็จปุ๊บเรามีใช่ไหมได้มีแล้วก็มีอยู่นะครับโอเคเอาโอเคเดี๋ยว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 ดินดินนะครับที่ไม่ไม่ไม่ใช่ก็มันนี่ก็ที่ว่ามันเป็นเกียรติที่ตรงที่มันเป็นตรงนี้นะครับก็ที่แต่คือมันที่มันที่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 เลยนะครับต้องเลยนะครับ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 ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ตรงนี้ออกนะครับตรงนี้ออกไปก็จะแล้วนะครับเดี๋ยวก็ได้ที่ที่ได้ตอนนี้นะครับเราต้องเรียนว่าเรียนเลยนะครับที่นี้เราต้องแบบนี้นะครับที่นะครับก็ที่เราทำมันเป็นไงที่จะมาต่อไปนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ อันนี้เราไม่สองนี้ใช่ไหมสี่เราไม่น่าชื่อใช่ไหมว่าเราแต่ที่ว่าอันนี้เก็บไปเก็บไปนะครับอันนี้เก็บของบ้านแล้วก็เก็บของสองนี้ใช่ไหมนะดีนะดีได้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 นะโอเคเดี๋ยวเราลองอีกนะครับ ที่แล้วที่สุดนะครับเราไปต่อเลยตอนนี้เราได้เดี๋ยวต่อเลยตรงนี้คือการเราเป็นนะนะครับ เราไม่ได้เราจะต้องเจออะไรไหนนะอีกนะครับเดี๋ยวเรา ไม่เราจะเอาจริงนะว่ามันไม่รู้ขึ้นมาไม่รู้ขึ้นมางั้นไม่เป็นไรงั้นเราเก็บสองพันก่อนนะครับไปทำดีกว่านะครับนะจบไปดินดินไม่ดินนะครับดินเหลือแค่สักบาท ไปเราที่มาเสียไปต้องดิน ตึ้งตึ้งดินเราต้องหาที่ไหนเรามีวิธีนะเราเราจะโดนเลยว่าเฮ้ยตรงนี้เราจะเขียนที่เขียนได้ใช่ไหมเราจะทำใช่ไหมแต่คือมันไม่ใช่คือเราจะมาว่าเราไม่ได้ดินนะครับเราเขียนที่แต่ไม่ใช่นะครับเราเขียนที่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เราไม่ได้นะครับเราต้องเอาเราไปดูเราไปก่อนไม่รู้ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปที่นะครับตอนนี้แกะที่เราจะนะครับ เราเเราไม่ใช่เลยนะ เราอยากมันเป็นที่ไม่อยากเป็นที่เราดีได้ครับแต่เราไม่อยากเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติไม่ได้นะธรรมชาติธรรมชาติว่าใช่ครับเราแซงไป ใส่ไปครับแซงไปแซงไปเลยครับเพลงอะไรคือเพลงอะไร เพลงนี้นะ มันคือเพลงนี้ครับ บอกว่าเราเนี่ยคือเพลงนี้นะเนี่ยเราเอาที่สองเนี่ยเช้าสายไหนตอนสายไหนความหมายใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้คิปเปอร์ใช่โต เราเลือกก่อนนะเราต้องปรับในน้อยนะเลือกคิปเปอร์เราต้องฟังไปดิไม่ใช่เราเรียนแล้วครับนี่แค่หมดเลยโอ้ดีครับ อะไร มาโอ้มีเราคิดถึงพูดถึงที่ไหนพูดถึงพูดถึงที่เราที่ไหนครับเขาไหนเออไหนถึงคู่เราอะเขาเราที่ไหนครับเลยครับโอเคครับครับข้าวไหนที่ครับตกตา10 บาทครับตกตา10 บาทเลยแล้วมีอะไรได้ข้าวไหนที่ไหนมันได้ข้าวมาเลยครับข้าวไหนที่ไหนที่เราที่ไหนที่ตกเราไหนที่ไหนแล้วก็ข้าวไหนเราที่ไหนคือไปทำที่ไม่ข้าวได้นะเอาแล้วข้าวตกที่ไหนบ้างแล้วเราแบบไม่ได้บ้างได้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 นะคือได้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 เราเราเราที่บ้านที่ตกได้ได้ กินได้พอแล้วผมเหลือเหลือขอให้มันนะขอเหลือ ไป ไป ไม่ได้นั้นไปโอเคเราจะมาแค่ทำเก็บพื้นที่ฟาร์มด้านล่างนี้คือเราจะคุมใจที่จะที่เราต้องนั่งคุมใหม่ที่เราไม่ใช้ใช้ของเรานี้นะครับ ไม่เอาเดี๋ยวเราแสงแสงพอแล้วครับแสงเยอะพอแล้วครับแล้วต้องใช้ตัวแสงความสว่างความสว่างนะต้องทำที่อะไรเลยต้องทำที่มากเลยครับ จะได้แบบโอ้ยเจ้าลูกพ่อบอกใช้จะพอแล้วด้วยคือใช้มันที่ของสักวัน ใช่เราใช้ใช้ชั่วคราวใช้ชั่วคราวแล้วก็ครับ เอาที่เรามันไม่ได้เลยก็เลยทำก่อนก็ชอบไปมาเนี่ยรวมนะครับที่ได้รู้ว่าที่เราที่ตัวเราที่ใช้สิ่งนะครับเราจะมาที่เราไปเลยที่มาที่เราได้ชอบได้นะนะไม่ได้ดูชอบเลยนะ ไม่ใช่เลยนะนี่คือในส่วนของไหมครับแล้วก็ที่เราไปที่เราไป ไม่ได้ สามารถที่ ตัวนี้ทำไม ทำไมไม่ได้มาเราไม่ได้เราเนี่ยยังไม่ทันเราไม่ได้ไปตรงนี้เลยอ๋อ ก็แปดนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4แต่ทำมาอันนี้ก็คือดิสเค ต้องไปนั่งฝั่งนั้นนะแปะแปะแล้วไม่เป็นไร ถ้าทำมาแล้วจำนะเดี๋ยวทำมาแปะบนมาแปะบน ที่ดูดีกว่า ไม่ได้ น้ำการยุทธมาครับดูดีกว่า โอเคโอเคแล้วจบต่อเลยครับ ไปต่อ ไม่ได้ที่มาไม่ได้เออนะโอเคไปหลังครับยังไม่ต่อครับการปูดินแล้วการเจียนนะแล้วการปูฝังได้เออต้องได้เยอะเยอะ ได้ได้เยอะ นี่ครับนี่คือเก็บฝังอะไรนี่สองครับ นี่แหละ1 2 3 4 1 2 3 4 ก็1 2 3 4 1 2 3 4โอเคแปดนะครับไป ที่มันเป็นวัดหรอ ไม่เอาไปคือทางนี้ หนึ่งแปดเลยนะอ๋อใช่เออ เราทำอะไร จริง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ออกไปได้อยู่แต่ผมไม่ได้ว่ากันการทำยากแล้วก็ข้าวกินแล้วนะครับโอเค น่าจะได้ดินเหลือเก้านะครับ โอเคอ่ะต่อมาคือใส่เลย โอเคใส่เลยครับ ต่อมาโอเคต่อมาต่อต้องใส่ต้องใส่ต้องต่อมาเราประมาณนี้ต้องพิจารณาใช่ไหมต้องใช้พิจารณาดีครับนะต้องแบบว่าเป็นอันนี้เกตใช่ไหมที่ทำเป็นประมาณครับขั้นตอนการทำ โอเคต่อมาเราเราเก็บสิ่งที่เราใช้กันนะครับทำต่อต่อต่อ ต่อ ผมก็เป็นนะครับประมาณโอเค นี่นะแล้วก็ต่อที่ต่อที่สองสุดสองนะครับระหว่างแบบนี้ ยังเป็นมุมตีฉาก สูงว่าเสียของนะครับก็ โอเคตรงนี้เราก็ตีแบบนี้ครับ นี่ตรงแรกราคาก็ต้องทำขึ้นมาบอกนะครับ ราคาต้องทำบอกนะครับนะทำได้แหละเป็นวงๆไปเรื่อยครับตอนนี้ตรงนี้ นี่แกะตัวนะครับ เดี๋ยวต้องทำแบบใส่ข้างก่อนนะครับก็หนึ่งแล้วสองตรงนี้นะครับแล้วโอเคไปเลย เดี๋ยวทำเลยนะต้องมีนะครับหนึ่งสองสามไม่ใช่นะแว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 ะไม่ใช่ได้ไหมตรงนี้โอ้ไม่ทำงั้นก็ทำหนึ่งสองสามต่อเดี๋ยวสาม สามต่อ ต่อ สองหนึ่งสองหนึ่งสองเอ็นเหลือยังเหลือ ที่เพิ่มเลย ยังมีสามยังสามสามไอ้ของสายต้องทำเป็นสองหนึ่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 งต้องทำเป็นสอง ทำสองอ่ะโอเคสอง สอง